สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการส่งมอบรถยนต์นะครับ วันนี้วันที่ หก เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ กับภารกิจของผมวันนี้ก็คือการส่งมอบรถยนต์นะครับ ก็คือจัดตามโปรโมชั่น ส่งจริงตามโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ส่งถึงที่ด้วยนะครับ กับวันนี้ภารกิจผมมุ่งหน้าไปที่โลตัสแถวศรีนครินทร์นะครับ แต่จริงๆลูกค้าท่านนี้ก็คือทำงานอยู่ที่บางพลีนะครับ แล้วก็นัดหมายกันที่ห้างทิสโก้โลตัส กับโปรโมชั่นนี้ที่ลูกค้าจัดผ่านนะครับ ก็คือดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่น บาทนะครับ กับรุ่นแคปยกสูงนะครับ กับคันนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่น บาท แล้วก็แต่งให้ครบตามรูปตามคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวรายละเอียด เดี๋ยวถึงที่หมายแล้วผมจะถ่ายบรรยากาศแล้วก็รีวิวรถคันนี้ให้อีกทีนะครับ ว่ามีตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ จ่ายเงินดาวน์ หกหมื่น บาทได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจัดการรีวิวให้ทีเดียวเลยฮะ แล้วก็พูดคุยกับลูกค้าด้วยว่า ประสบการณ์การออกรถคันนี้นะครับ แล้วก็เขาดูมาทางไหน มีวิธีการค้นหายังไงในการตัดสินใจซื้อรถเชฟโรเลตนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับที่โลตัสศรีนครินทร์นะครับ วันนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่า ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่โลตัสศรีนครินทร์เรียบร้อยแล้วครับ โลตัสเอ็กซ์ต้านะครับ ตอนนี้ก็คือผมนำรถ X-Cab แอล ที สีแดงยกสูงนะครับ มาจอดที่ลานจอดรถเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะส่งมอบวันนี้แล้วนะครับ เนี่ยฮะ คันนี้ นี่คือรุ่น X-Cab แอล ที ยกสูงนะครับ รุ่นที่ลูกค้าได้ทำเรื่องไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพามาชมเลยว่าเขาคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือลูกค้าได้เปลี่ยนจากโลโก้สีทอง อ่า เป็นสีดำให้นะครับ แล้วก็ล้อ ล้อก็คือใส่ล้ออะโตมิกนะครับ รัดด้วยยาง สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ คันนี้ ส่วนรายละเอียดพวกน็อตนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ ด้านหลังก็ใส่ซีรีส์เท่ากันครับสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับ สวยมากครับเด่นมาก คันนี้จอดที่ลานจอดรถ เด่นมากฮะหายังไงก็เจอครับสีแดงคันนี้ แล้วก็โลโก้หลังนะครับนี่เปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนท้ายให้ด้วยจากสีทองเป็นสีดำให้เรียบร้อยครับ คันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ฮะ รถคันนี้ นี่แล้วก็ติด ติดฟิล์มฟิล์มก็คือเป็นฟิล์มฟิล์มดำนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ นะครับแล้วก็ด้านในก็เช่นเคยมี ที่วางแก้วมี กล้องหน้ารถ แล้วก็ผ้าคลุมรถให้นะครับสมบูรณ์ครับพร้อมที่ ส่งมอบให้กับลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ากำลังเดินทางออกมาครับลูกค้ารออยู่ในโลตัสอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับลูกค้าอีกทีนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับลูกค้ากำลังทำพิธีไหว้รถอันนี้คือรถคันแรกของเขา ก็อีกหนึ่งเคสนะครับที่ซื้อรถคันแรกแล้วก็เลือกเป็นเชฟโรเลตนะครับนี่ครับ สีแดงสดมาก เดี๋ยวให้ลูกค้าทำพิธีไหว้รถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเซ็นเอกสารนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอพูดคุย ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ การส่งมอบรถยนต์ป้ายแดงนะครับ ผ่านจริงส่งจริงตามโปรโมชั่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Tesco Lotus ที่
ตัดสิ
ศรีนครินทร์นะครับหรือว่า Lotus Extra
ครับ
นะครับ วันนี้ผมมาส่งมอบที่นี่นะครับกับรถยนต์ใหม่ป้ายแดงแล้วก็เป็นรถคันแรกของลูกค้าด้วยตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้าแล้วครับนี่ฮะลูกค้า หนุ่มสาวคู่นี้นะครับที่เลือกเชฟโรเลตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีใจไหม
ดีใจครับพี่
รถคันแรกด้วยเนาะ
ครับผม
รถคันแรกเลือกเชฟโรเลตด้วย <laughs> โอเคขอบคุณมากที่เลือกเชฟโรเลตนะครับแล้วก็เลือกผมให้ผมบริการด้วย
ครับผม
ขั้นตอนยากไหมฮะผมถามจริงเลย
ง่ายครับพี่
เนาะ
ลองได้เลยครับผม
ก็คือไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือเหมือนที่ผมเคยบอก เกือบทุกคลิปอะเนาะ กระบวนการเดียวกันเลย ตั้งแต่ยื่นเอกส่งเอกสาร
ใช่ครับ
แล้วก็ยังไม่ต้องวางเงินจองนะครับส่งมาดูว่าคุณจะผ่านตามเงื่อนไขที่คุยกันหรือเปล่า นะครับแล้วสุดท้ายก็ผ่านตามเงื่อนไข
ครับผม
เคสนี้ลูกค้าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ
หกหมื่น
หกหมื่น จบเลยนะฮะ
ครับผมจบเลยครับ
หกหมื่น จริงๆนะครับเคสนี้จบที่ หกหมื่น แล้วก็ได้แบบนี้เลยเนาะ
ครับผม
แบบนี้ก็คือลูกค้าเป็นคนดีไซน์เองหมดเลย
ใช่ครับ
ล้อฟิล์มการตกแต่งทุกอย่างดีไซน์หมดเองเนาะ ก็คือตรงตามที่เราอยากได้ แล้วผมก็ทำมาตาม
ตามดีไซน์เลย
ดีไซน์เลยเนาะ
ครับผม
โอเคก็ชอบ ก็คือชอบ shape แล้วก็ คือตอนนี้คือรถใหม่ป้ายแดงคุณสามารถดีไซน์เองได้หมดเลย ผมก็แค่มีหน้าที่ทำตามที่ลูกค้าต้องการ แต่ล้อสวยล้อ match กับรถมากรถสีแดงล้อสีดำ สวยมาก
แดงดุแดงดุ
แดงดุ <laughs> ครับผมวันนี้เดินทางกลับสงกรานต์เนาะ
ครับผมครับ
ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนิดนึงเนาะ นะครับช่วงนี้รถเยอะมาก แค่รถ ยี่ห้ออื่นก็เยอะแล้วรถที่ออกป้ายแดงก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีข่าวว่าล้อหาย ก็ระวังในการจอดรถด้วยครับเพราะว่าล้อนี้เป็นที่ต้องการของมิจฉาชีพบางทีเขาไม่ลงทุนไงลงแรงในการไขน็อตอย่างเดียว นะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับว่าที่เลือก เพราะเซลล์มีเยอะมากมีเป็นร้อยเป็นพันใช่ครับแต่ลูกค้าเลือกที่ผมบริการแล้วก็มาส่งตามวันเวลาที่นัดหมายนะครับวันนี้วันที่หกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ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 